ขอเชิญนักท่องเที่ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตบมือต้อนรับผู้ถือป้ายงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิสเตอร์วิลเลียม ลิชิโนวิลสันและนางสาวชยานินเถินมงคล และผู้ร่วมเดินกับป้ายจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องมานิต้าครับ มานิต้าฟลอเบอร์ นางสาวไทยอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องแฟนต้า อาริยาแสนสุริยวงศ์ นางงามเทียนพรรษาอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า น้องลูกนัดอรพันธ์ณสาโรธ นางงามส่งเสริมการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องโอลีฟ สุภพรบุญแจกครับ และตามมาด้วย ขบวนเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน และขอความกรุณานักท่องเที่ยวแขกผู้เกียรติทุกท่านยืนตรงทำความเคารพ ขบวนเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานครับ
Good morning again, ladies and gentlemen. Welcome to Ubon Ratchathani Candle Festival. For your information, right now the processions of royal candles and ceremonial rain bath robes symbolizing the start of Buddhist Lent is coming. So uh, let's be informed that, please be informed that uh, all rise for the royal candles and ceremonial rain bathing robes.
และขอเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับยืนตรงแสดงความเคารพนะครับเทียนพรรษาพระราชทานและผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานครับเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นขบวนอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและขบวนอัญเชิญผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
Ladies and gentlemen, now we are honored to present to you the royal candles for Buddhist Lent from His Majesty the King Maha Vajiralongkorn, Vajiralongkorn, and the rain shower robes bestowed by Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn, the Princess of Thailand. These sacred items are now enshrined on the Royal Thailand Queen, which has been transported from Ubon Ratchathani International Airport and now displayed in the main hall of the Ubon Ratchathani Provincial. And this is the most important part of processions for Ubon Ratchathani Candle Festival twenty twenty-four.
ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ และเราจะได้ชมขบวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวชิราลงกรณ์โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเมืองเทียนเมืองธรรมงามล้ำเมืองสีแสง ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยทางด้านท่านรองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
Ladies and gentlemen, the first show, first performance will be performed by lecturer student from Ubon Ratchathani Rajabhat University. And the performance intention is our utmost intention to celebrate our king's seventy-second birthday, King Maha Vajiralongkorn.
ขอเสียงตบมือต้อนรับชุดการแสดงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
โอ้เดสีบนเมืองขวัญแห่งเมืองโอ้เด เฉลิมพระเกียรติไทยโยก่อนเกยเกตจอมประเทศถิ่นแคว้นแดนกวงควงสยาม ยอเอ้ยยอพระนามปกเก้าของเผ่าปัทภี เจ็ดสิบสองพรรษาสี่หงสวัยใสแจ้ง ทรงแพงปวงภาษาเสือลาสกิจเกื้อกอเสืบสานต่อยอดไว้ให้คงมันบ่สันคอน โอ เด ทรงบำบัดทุกข์ฮ้อนถอนไทยให้เป็นสุขปลุกหัวใจปวงประสา ทั่วแดนแสงสอง เจ็ดสิบสองพรรษาไทยถวายใสทุกท้องที่ อุบลราชธานีเทียนพรรษาสง่าลำส่งสู่คำแม่นลำแงง ทั่วจอมแพง ปวงใจปวงไทยทั่วลาคือองค์ราชาเปี่ยมบารมีธรรม ย่อน้อมล้อมใจทองคำของฝ่ายไร่รำสง่ามงคล อุบลต้องเปลี่ยน เถิดทูนบูชาโชดช่วงปวง ยอดถวยพระพรมงคลแห่งเมืองอุบลเมืองเทียนเมือง เจ็ดสิบสองแห่งพระพรรษาขอองค์ราชาจงทรงพระเจริญ เจ็ดสิบสองแห่งพระพรรษาขอองค์ราชาจงทรงพระ
โยกโยกซอยกันโยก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  โยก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 โอ้หนอขอทุนทูลบัวเหมือนจอมไทย
ดวงใจเมืองเอ๋ยขอพระไทยสุขเกษมย่อยิ่งเป็นขวัญนี้ปวงมหา ภาษาสุนเอ๋ย คำเอ๋ยสุดแผ่นดินนอสินแผ่นฟ้า องค์ราชาเอ๋ยสุดสีหาเด้อแม่นเคยดา ดังไทยจอมสยาม ใสงามงาม ไทยเอ๋ยปวงภาษานอแม่นคู่กัน มีแต่คำละนอละแม่นย่อน้อม คำพ้องทองถวาย สายใจเอ๋ย บัดนี้ ห้อยตะกนนอแม่นลิ้นยอยขอน้ำอ้อยประเพณีเผา ของเต่าเทียนพรรษา น้าแพงเอ๋ย น้าแพงเอ๋ย
ขบวนแรกนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ
For your information, ladies and gentlemen, now we are enjoying the dance and performance. The first one to celebrate our king's birthday and honoring our king as well. The dancer and musician performs during the Candle Festival. They wear traditional costume, and this year, the color, if you pay close attention, you see they, uh, they put on yellow, representing the auspicious color, and now uh, and symbolize our king, representing our king's birthday color.
สำหรับวันนี้นะครับต้นเทียนพรรษาทั้งหมดห้าสิบเอ็ดต้นครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับต้นเทียนพรรษาซ้ำกันกับมือว่านแล้วก็ขบวนแห่เทียนขบวนฟ้อนนะครับสีบซ้ำกับมือว่านครับเมื่อนี้โรงเรียนเบญจมมหาราชโรงเรียนนาลีนุกูลครับจัดเต็มจัดใหญ่มาส้นกันให้พี่น้องได้เบิ่งครับ